วันนี้นะครับ ออฟลิ้นเขามาเร็วนะครับ ติดตามกันได้ใน TikTok นะครับ วันนี้ก็จะมาตำ
โชว์ลิ้นด้วยโชว์ลิ้นด้วย
ก็ติดตามใน TikTok นะครับ แล้วก็นี่นะครับ วันนี้จะโชว์ skill ตำไทยไข่เค็ม ดู ดูดูดู แดกไม่ได้ก็ต้องแดก ดูการตำก็รู้นะครับว่าดีไม่ดี โชว์ skill โชว์ skill
ตามใช่ใช่
รู้อ่ะ อยู่มา10 ปีแล้วรู้อ่ะลูกพี่เล่นนะ
ใช่ใช่
เอา
ได้ได้มุกนี้ได้มุกนี้ได้
ได้พี่ ก็ นี่ก็มีฉากเบื้องหลังนะครับ คือเจ้านายผมเองนะครับ ท่านสสพานุวัฒน์สะสมทรัพย์นะครับ เราจะกินตำอะไรครับ
ตำไทย
ตำไทยนะ
ใส่ น้ำตาลปี๊บก่อน
น้ำตาลปี๊บนะครับ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บนี่น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บใส่
ตะโนด ที่เพชรบุรีนะครับน้ำตาลปี๊บต้องตาลตะโนดเพชรบุรี นี่แล้วก็ตักปั๊บนะ
ตามไป ชูรสชูรสหน่อย
โชว์ skill ไปเรื่อยๆนะครับรส นี่เขาเรียกผงนัว
เฮ้ยโอ้ย
ผงนัวผงนัว ผงนัวเขาเรียกผงนัว
โอ้โหได้เลย
ยิ่งใส่ยิ่งนัวครับ ไอ้ที่คนลงร่วงมันแปลกใจนะครับ เพราะกินผงนัว แล้วอะไรครับ
น้ำปลามะนาว
น้ำปลา
น้ำปลาไม่มีไงหน่อไม้ไม่มีไง น้ำปลาอะไรโชว์ด้วย
ใช้ไม่ได้เลย
ทำไม
ทำไมต้องใช้อะไร
ต้องหน่อไม้แต่แล้วก็มีรูปมาดามอยู่ข้างขวดนะครับนี่มันฉุนมากเลยใช้ไม่ได้จริง
ไม่ต้องใส่ ใส่มะนาว
กินไม่ได้จริง อร่อยอร่อยอร่อย
ป๋า ส่งป๋า
โชว์ skill โชว์ skill แล้วก็อะไรครับ
มะนาว
มะนาวเราก็
เบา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  เบา
แค่นี้นะครับ
มะเขือ
มะเขืออะไรครับ
ไม่ต้องหั่นใส่ไปเลย
นี่นะครับเราก็จะโชว์
ใส่ไปเลย
skill ว่านิ้วเราโชว์ skill ไอ้พ่อขา ปึ๊ด
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
โชว์ skill เลยครับ
ใส่ไปเลย
นี่นะครับมะเขือ
ถั่วฝักยาว
เอานี่ครับก็อีกลูกแถม แล้วตามโคกไปก่อน
ไข่เค็ม
โยนนะครับ skill ก็ไข่เค็มนะครับ เราก็ใส่ไข่เค็มนะครับ
เอาเปลือกออกด้วย
แดกทั้งเปลือก ไข่เค็มครับ ใส่ไปเลยครับใส่ เปลือกแดกได้ครับ
หมูยอหน่อย
หมูยอครับ โชว์ skill ครับ นี่นะครับหมูยอ จากอุบล
มะละกอ
มะละกอนี้นะครับจากนครปฐมมะละกอนครปฐมนะครับ ดูนะครับ จะเป็นเส้นๆนี้นะครับ อ๋อเสร็จแล้วแม่เสร็จแล้ว
เสร็จ แล้วใส่จาน
แล้วก็ skill นะครับ น้ำตาลกินแล้ว
ใส่แล้วใส่จานใส่จานจานไปไหนไอ้ต่างจานมาไป จานใหญ่จานใหญ่ จานใหญ่จานใหญ่
แล้วก็ได้แล้วเฮีย
กินได้เปล่าอ่ะ
ได้ครับเจ้านาย
ตักมาตักมา
ขโมยมีดแล้ว
เราจะขูดเขียงก่อนนะครับ ปั๊บนะครับวาง เฮียมาดู ดู ไง